สวัสดีครับพี่น้องชุมชนคนรักงานปลูกต้นไม้งานบอนไซครับในช่วงนี้นะครับหน้าหนาวหน้าร้อนหน้าแล้งนะครับผมจะมาแนะนำเดี๋ยวจะลงทีหน่อยนะครับ เพราะว่าสำคัญยิ่งทีเดียวนะฮะด้วยประสบการณ์หน้า หน้านี้นะครับความชื้นในอากาศต่ำในดินต่ำเรารดน้ำไปก็แห้งเร็ว นะครับถ้าแห้งเร็วก็มาสามารถที่จะ ใช้ธาตุอาหารได้นะพืชไม่สามารถที่จะนำธาตุอาหารไปใช้ได้ นะครับแล้วก็ปัจจัยอีกต่อมาก็คือถ้าขาดธาตุอาหารขาดปุ๋ยพืชจะไม่ตายแต่ถ้าพืชขาดน้ำ มีสิทธิ์ที่จะแห้งเหี่ยวตายนะครับไม้ที่เราจะทำลักษณะดูแลในหน้านี้นะครับอย่างเช่นไม้ที่ลงกระถางสำเร็จแล้วนะครับลงกระถางจริงเขาแล้ว เมื่อเรานำไปโชว์เสร็จ แล้วก็นำกลับมา เราก็ต้องมา ฟูมฟักรักษา แล้วก็ถ้าไม้ที่เลี้ยงไว้เยอะๆนะครับก็ต้องใช้วิธีนี้ทั้งนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะ นำวิธีการแก้ปัญหามาให้ชมกันครับไปดูกันครับ อันดับแรกเลยนะครับท่านจะต้องหาภาชนะหรือกระมังที่เป็นลักษณะนี้เจาะรูแล้วนะฮะรูระบายน้ำเจาะรอบเลยนะครับอันนี้ผม ผมใช้กระมังเก่านะครับที่เลี้ยงไส้เดือนหรือเราเจาะรูให้เยอะหน่อยนะครับระบายน้ำได้ดี นะครับแล้วก็นำวัสดุที่ผสมแล้วนะครับ นะวัสดุที่ผสมแล้วมะพร้าวสับ ใบกัมปูนะครับ เนี่ยในลักษณะนี้นะครับ นะฮะใส่สักครึ่งกะละมังครับ ใส่สักครึ่งกะละมังนะพอ เขายุบตัวก็จะลงไปเหลือน้อยนิดเดียวครับ แล้วก็นำไม้ ที่เราจะฟักฟื้นหรือที่เราต้องการเลี้ยงนะฮะอย่างนี้ เขาทิ้งกิ่งหมดแล้วครับ ไม้ขาดน้ำระยะหนึ่งนะฮะ เป็นไม้ของคุณเคนบอนไซเจ้าจอมนะครับ พอมันขาดน้ำเนี่ยทิ้งกิ่งนะครับ มันจะมีกลุ่มไม้เก็บปลาหมอกับไม้ เอ่อ หมากเล็กหมากน้อยนะครับจะทิ้งกิ่งแต่ว่าเขาก็ตายยากนะครับแต่ตายยากยังไงก็ไม่เจริญเติบโตสร้างกิ่งต่อไปไม่ได้อันนี้ต้องบำรุงดูแลรักษากลับมาก่อน นะครับ เดี๋ยวผมจะ วิธีต่อไปนะฮะจะเอาเอาดินมากลบตรงนี้ นะครับแต่ดินที่ผสมแล้วผมว่าไม่พอครับผมก็เลยจะใช้ตัวนี้ช่วย นะครับก็คือขี้วัวครับ เนี่ยขี้วัวครับ ขี้วัวที่ละเอียดหน่อย นะฮะ ขี้วัวที่ละเอียดหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะต้อง อ่าใส่เลย ไม่ได้หมักอะไรนะครับ ถ้าขี้วัวไม่ละเอียดเขาก็จะเป็นก้อนนะฮะ แล้วก็ใส่ในกระถางเลยครับ ผมไม่กลัวไม้ตายนะครับ แต่ปุ๋ยเคมีนั้นผมไม่ใส่ครับ ผมไม่ใส่ปุ๋ยเคมีครับช่วงช่วงเนี้ย ไม่จำเป็นจริงจะไม่ใส่ บางทีมันก็นอกนะครับ นะก็เคยมีนะครับมันน็อก แต่ใส่ปุ๋ยอินทรีย์นะฮะจะเป็นอินทรีย์อัดเม็ดหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะเขาก็จะปลอดภัยดีกว่า นะครับ เนี่ยผมใส่เยอะเลยนะครับ แต่ว่าปุ๋ยพวกปุ๋ยคอกปุ๋ยอินทรีย์นี่มันจะค่อยๆละลาย นะครับผมก็ใส่ลงไปก่อนนะฮะ เอ่อถ้าเราทำแบบนี้นะฮะหมกกระถางแบบนี้ใช้ได้กับไม้ที่สร้างจบแล้วก็ได้นะครับ มันจะทำให้ความชื้นครับความชื้น นะฮะ เช้าดินผสมกลบเลย กลบเพื่อที่จะเวลารดน้ำนะน้ำไม่กระเด็น ดินไม่กระเด็นออกนะครับ นะฮะในลักษณะนี้นะครับ นะแบบนี้เลย นะกลบไปเลยนะครับถ้ารากเขาที่จะออกอย่างออกมา หาอาหารกินก็จะออกมาด้านข้างกระถางนะครับ ผมจะหมกไว้อย่างนี้ตลอดนะครับจนกว่าจะสร้างฟอร์มจบนะครับ นะกว่าจะเขาจะโตกิ่งจะเจริญเติบโตมานะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องห่วงเลยครับกระถางก็ถูกหมกอยู่ในนี้ นะกระถางกระถางจริงเขานะครับ นะกระถางจริงก็หมกอยู่ในนี้แล้วก็ความชื้นได้ธาตุอาหารมี ถ้าเขาอยาก จะออกมาหากินเขาก็ต้อง รากก็ต้องออกมาเขาก็จะทิ้งรากออกมา รากจะมีหน้าที่อย่างหาอาหารของเขานะครับเขาก็จะออกมาพอเรารดน้ำไปก็จะยุบตัวลง พอดินยุบตัวเราก็เติมใหม่ครับ นะครับไม่ต้องเปลี่ยนดินครับคอยเติมดินอย่างเดียว นะฮะ อย่างเงี้ยผมไม่เปลี่ยนดินในกระถางด้วยเห็นไหมครับ ถ้าส่วนใหญ่ถ้าเขาดูแลดีหมายความว่าดูแลสม่ำเสมอ นะครับขยันก็เปลี่ยนดินแต่ผม บางทีไม้เยอะครับ ไม้มีหลายต้นนะฮะไม่ไหวแล้วก็กบแบบนี้ใช้วิธีการแบบนี้ นะครับแบบนี้ปลอดภัยนะฮะ เรารดน้ำหลังจากนั้นกิ่งก็จะแตกกิ่งก้านสาขาออกมา เราก็มาคัดกิ่งอีกครั้งหนึ่ง นะฮะค่อยมาคัดกิ่งซ้ายขวาหน้าหลังตรงนี้เป็นไม้ซากนะครับเป็นไม้ซากผมไม่ให้ดู ในเรื่องของทรงไม้นะฮะนะครับเราโชว์ซาก กิ่งเราก็จะมาจัดให้สวยงามเป็นทรงนะฮะไม้ หมากเล็กหมากน้อยนี้ เขาค่อนข้างที่จะทน ทนมากๆเลยครับเหลือแต่ตอก็มีชีวิตรอดได้นะครับ เหลือรากเดียวก็อยู่ได้นะครับแต่ว่ากิ่งก็ต้องมาสร้างเอาใหม่นะครับ ผมให้ดูต้นนี้นะฮะต้นนี้ผมก็เคย รีวิวไปแล้วนะครับเป็นหมากเล็กหมากน้อยในใบเขียวเลย แล้วก็เข้าลวดไว้แล้วด้วยนะครับ นางกำลังสร้างกิ่งนะครับรายละเอียดของกิ่งนะครับหนึ่ง สอง สามไป นะครับ แล้วก็เป็นหินนะเกาะหินรากเกาะหินแล้วผมก็ล่อรากโดยการนำ นำขุยมะพร้าวนะฮะมาหุ้ม นะเพื่อที่จะให้รากแตกรากออกมาเยอะๆนะแล้วก็เกาะหินปรากฏว่าได้ผลอยู่นะครับเอาขุยมะพร้าวโปะตรงเนี้ย แล้วก็นำผ้ามาหุ้ม นะครับนำผ้ามาหุ้ม นะขณะเดียวกันซ้อนกระถางใส่ปุ๋ยคอกลงไป นะไม้ก็เจริญเติบโตเขียวนะฮะเราเราผมก็ยังไม่ตัดนะฮะตอนนี้สร้างกิ่งนะครับ เอ่อส่วนกิ่งบนเนี้ยถ้าเราปล่อยกิ่งกระโดงอย่างนี้เขาจะโต โตไม่จบสิ้นครับ นี่กิ่งสี่นะครับมีหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ผมก็จะตัดยอดไว้เลยนะครับ จะทดไว้ครับเพราะว่าถ้าเราไม่ทดเนี่ยส่วนนี้จะโตไปในส่วนเดียวนะฮะกิ่งอื่นก็ไม่โต นะครับก็เลยต้องทดทดไว้รอข้างบนยังไม่สร้างนะฮะมาสร้างกิ่ง ส่วนล่างก่อนนะครับต้องต้องคอยดูแล้วเข้าลวดไว้นะครับ ต้นนี้เป็นไม้ที่ผมให้ดูว่า ถ้าเราหมกกระถางนะฮะใส่ปุ๋ยคอก นะไม้จะเจริญเติบโตได้ดี ซึ่งผิดกับแต่ก่อนนะครับแต่ก่อนผมก็สร้างเลี้ยงในกระถางเลี้ยงไปก็ใส่ปุ๋ยเคมีครับผลปรากฏว่าไม่ได้ผลครับ ไม่โตครับ แล้ววันนี้ผมจะเติม ขี้วัว ขี้วัวนี่เป็นขี้วัวละเอียดครับก็เลย ง่ายต่อการเติมเนี่ยเติมไปเลยครับ ครับไม่ต้องเปลี่ยนดินเลยครับ นะผมก็โปะเข้าไปอย่างเงี้ยครับ พอโปะแล้วก็จะหาฟางมาคุม นะฮะเศษไม้มาคุมเพื่อที่จะให้เวลารดน้ำมันน้ำไม่กระเด็น นะครับเดี๋ยวหาหา หาผ้ามา หุ้มอีกนะครับหุ้ม ที่ เอ่อ เรียกรากนะครับหุ้มที่ตรงล่อรากออกมาเรียกรากล่อรากให้เขา เอ่อเกาะหินนั่นเองนะครับ เอาละครับสำหรับ วันนี้นะครับก็เน้นย้ำในเรื่องของการดูแลไม้นะฮะทำยังไงให้ไม้รอดนะฮะไม่ตาย อันดับแรกคือต้องรดน้ำนะฮะเมื่อรดน้ำแล้วนะฮะขาดน้ำไม่ได้นะครับ ขาดน้ำตายเลย ทีนี้รดน้ำให้มีชีวิตรอดอย่างเดียวก็ไม่ได้ครับ เราจะต้องทำยังไงให้เขาเจริญเติบโตนั่นก็คือหากระถางหาภาชนะมารองมาซ้อนผสมดินนะฮะ แล้วก็กลบเลยนะฮะกลบแบบนี้ พอเรากลบให้มิดแล้วนะฮะรากเขาสามารถที่หาอาหารได้เขาจึงจะสามารถเจริญเติบโตสร้างรายละเอียดของกิ่งได้ แต่ถ้าไม้จบก็ทำลักษณะเดียวกันเหมือนกันนะครับ ทำลักษณะเดียวกันเพราะว่าไม้ที่จบแล้วเขาก็ต้องการบำรุงดูแลรักษากิ่งของเขาเหมือนกันนะฮะ รับรองฮะแบบนี้ไม่ตายแน่นอนแต่ถ้าท่านไม่ได้ทำแบบนี้ทั้งหมด นะท่านอาจจะหาจานรองนะฮะมารองน้ำไว้เวลารดน้ำไปต่างจังหวัด สองสาม วันมานะฮะเพราะนั้นผมก็เน้นย้ำนะครับวันนี้มาดูแลเรื่องของหมากเล็กหมากน้อยนะครับ ได้ผลนะอย่างเงี้ยได้ผล นะไม้กำลังงามเลยใบเขียว นะฮะใบเขียวปัดเลยเห็นไหมครับนี่ไม่ใช้ปุ๋ยเคมีนะฮะ รุ่นหลังเนี่ยผมไม่ใช้เลยนะครับผมใช้แต่ปุ๋ยขี้วัวเท่านั้น นะฮะก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ